สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการอัปเดตความรู้สึกเขานะคะ ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณเนี่ยเปลี่ยนไปไหมนะคะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือร้ายนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการสื่อนะคะ อันนี้เป็นด้านในเขานะคะ อันนี้เป็นหน้ากล่องของเขานะคะ นะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการสื่อความรู้สึกของเขานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ อย่าลืมว่าพลังงานเป็นการแรนดอมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาจากคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นขอดูลักษณะความสัมพันธ์ของคุณและเขาหน่อยนะคะ ว่าช่วงนี้คุณและเขาน่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอดูลักษณะความสัมพันธ์คุณและเขาช่วงนี้นะคะ สัก5ใบนะคะ Seven of Cups High ไม่ใช่สิ The Emperor นะคะ Two of Cups ราชาดาบนะคะ แล้วก็ Magician นะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะสำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ถ้าราศีของคุณหรือเขาก็ได้นะคะมีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ชาวราศีเมษนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีคนเกิดวันพุธมาด้วยนะคะธาตุราศีคุณและเขาก็ประมาณนี้นะคะลักษณะความสัมพันธ์คุณและเขานะคะ ตอนนี้คุณและเขาน่ะเหมือนอยู่ระหว่างทางแยกที่เป็นความสัมพันธ์ที่มีอุปสรรคในเรื่องของมีตัวเลือกมีทางเลือกด้วย7ถ้วยนะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ยเป็นตัวคุณนะคะ ที่มีทางเลือก มีตัวเลือกเหมือนคุณยังลังเลไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็อยากที่จะลองดูทางอื่นดูนะคะ เปรียบเทียบกันดูนะคะ คุยกับคนอื่นหรืออาจจะมีทางเลือกเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะคะ เพราะอะไรถึงบอกว่าเป็นฝ่ายคุณนะคะ ที่มีตัวเลือกทางเลือก หรือมองว่าเขาเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคุณนะคะ เพราะว่าตัวเขาน่ะ The Emperor นะคะ แล้วก็ราชาดาบ ซึ่งหมายความว่าตัวเขาน่ะเป็นคนที่มีความมั่นคง มีความชัดเจนนะคะ คือเขาเป็นคนที่ฉลาดมีเสน่ห์นะคะ ด้วย The Emperor ราชาดาบเขามั่นคงแล้วก็ชัดเจนใช้เหตุผล แล้วก็ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้นะคะ แต่เป็นเพราะว่าเขามีเสน่ห์โดยธรรมชาตินะคะ แล้วก็เข้าสังคมเก่งนะคะ แต่ถ้าจะให้เขาไปเป็นแบบว่าคุยเล่นๆหรือคุยหลายคนเนี่ยไม่มีนะคะ คือตามหน้าไพ่น่ะเป็นฝ่ายคุณนะคะที่มีคนคุยเยอะนะคะ คือเหมือนคุณที่คุณทำแบบนี้เพราะว่า คุณไม่แน่ใจว่าเขาคือคนที่ใช่จริงๆนะคะสำหรับคุณหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตัวคุณอะ คือเหมือนมีความสับสนไม่รู้จะไปทางไหนนะคะ ตัวคุณน่ะมีความแบบว่าขี้กังวลคิดมากเกินไปนะคะ แต่มันมี The Emperor เนี่ยซึ่งหมายความว่าเขาน่ะเป็นคนที่ สามารถสร้างกฎ ตั้งกฎเพื่อให้ความสัมพันธ์เพื่อให้ทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักนะคะ ออกมาดีที่สุดนะคะ ซึ่งหมายความว่าเขาพร้อมที่จะเป็นเสาหลักให้คุณเสมอนะคะ แล้วก็ตามด้วย2ถ้วย มี2ถ้วยเนี่ยคุณ2คนนะคะ มีความรู้สึกที่เชื่อมโยงกันนะคะ แม้จะมีอุปสรรคตัวเลือกทางเลือกเยอะก็ตามนะคะ แต่คุณและเขาก็ยังมีกันและกันอยู่นะคะ แบบที่มีทั้งความเข้าใจทั้งอบอุ่นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะคะ ก็รู้ว่ามีกันและกันอยู่นั่นเองนะคะ แต่ด้วยราชาดาบเนี่ยย้ำเตือนคุณสองคน ย้ำเตือนความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้พูดกันแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์คุณและเขาเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ไปสู่ความรักที่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่อบอุ่นและเข้าใจกันมากๆนะคะ ด้วย The Magician ปิดท้ายนะคะ เป็นลักษณะความสัมพันธ์ของคุณและเขานั่นเองนะคะ นะคะ ก็เดี๋ยวเข้าคำถามเลยนะคะ ความรู้สึก ของเขาที่มีต่อคุณเปลี่ยนไปไหมนะคะ เปลี่ยนไปในทางไหนนะคะ วันนี้เราจะมาถามไพ่กันนะคะ ขอเปิดทับไปเลยนะคะทุกคน ขอสัก10ใบนะคะ เป็นเรื่องราวหน่อยนะคะ ไปตรงนี้สิ อัศวินไม้นะคะ ราชินีไม้นะคะ The Tower ตามหน้าไพ่นะคะ มีคนเกิดวันพฤหัสมาเพิ่มนะคะ ถามว่าความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปไหม ก่อนอื่นต้องบอกว่าความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณเปลี่ยนไปแน่ๆนะคะ คือก่อนหน้าที่เขาจะได้มาเจอคุณอ่ะเขาเจอทั้งความรู้สึกที่มีความกดดันสับสนนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มเปิดใจ แล้วก็พร้อมที่จะ เริ่มต้นใหม่นะคะ ฉะนั้นความรู้สึกที่เปลี่ยนไปจะไปในทางที่ดีนะคะ ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ คือช่วงแรกๆตามหน้าไพ่นะคะ เขามีความกระตือรือร้นนะคะ ใส่ใจและมีความสุขกับสิ่งที่คุณมอบให้มากๆเลยนะคะ แต่ก็เป็นความสุขแบบที่พอประมาณนะคะ ยังไม่ได้ผูกพันหรือยังไม่ได้เปิดใจเต็ม 100% ในตอนแรกนะคะ แล้วต่อด้วย Tower นะคะ Tower แล้วมี 5 ไม้ 8 ดาบ 10 ไม้อีกนะคะ 7 ดาบอีกนะคะ ซึ่งบ่งบอกถึงช่วงหัวใจ ที่เขาสับสนหรือทำให้แบบว่าตกใจกับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเขาที่เข้ามาในชีวิตเขานะคะ มีความสะเทือนทางจิตใจแล้วก็ เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาค่อนข้างมากนะคะ คือบางทีเขารู้สึกเหมือนต้องจัดการความรู้สึกตัวเองก่อนที่จะรู้สึกว่าชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งหรือคุณนั่นเองนะคะ คือตามหน้าไพ่คนคนนี้นะคะ เขามีทั้งความ เขาเรียกว่าอะไร ความกดดัน ความที่ต้องแบกรับ แล้วก็ความที่พูดกับใครไม่ได้นะคะ เหมือน สิ่งที่เขาต้องเจอมันไม่สามารถที่จะพูดกับใครได้เลยนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะมีความระมัดระวังตัวนะคะ มีความแบบว่า ติดกับอะไรบางอย่าง มีความฝังใจกับอะไรบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตเขานะคะ มันเลยทำให้เขานะเกิดความสับสน แล้วก็รู้สึก กดดัน รู้สึกทุกอย่างเลยที่มัน เหมือนมองไม่เห็นทางนะคะ แบบว่าไม่รู้จะไปทางไหนได้ดีอ่ะ แต่มันดีตรงที่ว่า ยังมี Wheel of Fortune กับ1ไม้มา ซึ่งหมายความว่าก็ยังมองเห็นทางออกอยู่นะคะ Wheel of Fortune 1ไม้เนี่ยคือสิ่งดีๆที่หลังจากผ่านเรื่องวุ่นวายหรือเรื่องแย่ๆมาเนี่ยก็เริ่มมองเห็นมุมมองใหม่ มองเห็นทางออกใหม่ๆนะคะ นั่นหมายถึงว่าตัวเขาเน่ะเริ่มเปิดใจมากขึ้นนะคะ เริ่มเห็นโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ หรืออยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นเองนะคะ ถามว่าเขารู้สึกเปลี่ยนไปไหม แน่นอนค่ะ เขาเปลี่ยนไปนะคะ สิ่งที่เขาเปลี่ยนไปก็คือ ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกไม่ได้แค่ชอบคุณแบบผ่านๆอีกต่อไปแล้วนะคะ มันกลายเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ไปข้างในใจเขาไปแล้วแบบที่เขาไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะคะ อาจจะมีบางช่วงที่ นิ่งหรือเคยสับสนหรือเหนื่อยหรือต้องรู้สึกว่าแบกรับอะไรไว้มากๆนะคะ แต่ตัวเขานะคะตามหน้าไพ่อะ ยิ่งเขาพยายามหนีความรู้สึกมากแค่ไหนนะคะ มันก็ยิ่งทำให้เขาคิดถึงคุณมากๆแค่นั้น ยิ่งเขาพยายามนิ่ง ยิ่งเขาพยายาม ออกห่างจากคุณด้วยความที่มีความกดดันหรือสิ่งที่ต้องรับผิดชอบในชีวิตนะคะ ยิ่งเขาพยายามนิ่ง เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าคุณน่ะมีอิทธิพลต่อหัวใจเขามากมากๆเลยนะคะ ยิ่งชัดเจนขึ้นเลยนะคะ ตอนนี้น่ะความรู้สึกของเขานะคะ เลยเปลี่ยนไปจากความตื่นเต้นที่มีให้คุณแบบบูบบาบก่อนหน้านี้นะคะ เป็นความรู้สึกที่นิ่งกว่าลึกซึ้งกว่า แล้วก็ มีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปในทางที่อยากจะจริงจัง แล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นเองนะคะ คุณและเขานะคะ เป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ อยู่ห่างไกลกันนะคะ มีอุปสรรคในเรื่องของระยะทางระยะห่างได้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เปลี่ยนไปก็คือเขาน่ะอยากจริงจังแล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นเองนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้บอกเลยว่ามีอุปสรรคนะคะ แต่คุณสองคนจะผ่านไปได้นะคะ เพราะว่ามี Wheel of Fortune แล้วก็หนึ่งไม้นะคะ ผ่านไปแล้วก็พัฒนาไปจนถึงขั้นที่แบบว่าอบอุ่นแล้วก็ชัดเจนนะคะ อบอุ่นชัดเจนรู้ใจนะคะ เป็นคู่ที่รู้ใจกันนะคะ ถึงแม้จะห่างกันแต่ก็มีความรู้สึกที่ รู้ว่ามีกันและกันอยู่เสมอนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จบการอ่านไพ่นะคะ ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆนะคะ อย่าลืมว่าคลิปนี้เป็นการแรนดอมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ